สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคน วันนี้ วันที่สิบเจ็ดค่ะพี่น้อง วันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ วันคนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปงานค่ะพี่น้อง งานไลฟ์สดกลุ่มปิดของคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ บุญบาทศาสตร์หมาได้นั่งรถตู้น้ำหัวหน้า แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นว่าได้นั่งดอกเพิ่นนอน บ่นอนเฮานั่ง เบิ่งเบิ่งพุ่นข้างหลังเบิ่งพุ่น พุ่น พุ่น อืม นั่นล่ะรถเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะไว้ถ้านอน ผู้ใดมาหาเพิ่นบ่เห็นก็ รถตู้คันนี้ล่ะเลานอนอยู่เทิงนี้ เห็นบ่ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างห้อยรถห้อยลาอำนวยความสะดวก คันนี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮา กำลังสิเข้าร้อยเอ็ด ทะเบียนรถ สองห้า อย่ามาออกสองห้าเด้อ เลขอัน ซื้อบ่ได้นะคะ มีผู้ร่วมเดินทางของเรา ไปหาดึงคนเข้ากลุ่มเลย ทำงานเลย
ทำอยู่
อืม มือนะพี่น้องอย่าลืมมา อ่า สู่ขวัญ ยังเกาะ
เอิ้นขวัญสู่ใจ
เอิ้นขวัญสู่ใจฟ้าใหม่ใจเกินร้อย นะคะ หน้ามาแหล่จัง
อืม แหละ
หน้าคอยเนี่ยแหละมันกักช่วงกักตัวน่ะหน้าเลยแหละ
เพจนี้นะครับ
เพจนี้นะคะพี่น้อง ซื้อบัตรกดเข้าไปซื้อบัตรตรงนี้ แล้วก็จะดูดจุ๊บๆเข้าไปเลยนะคะ หัวหน้าเรานอน สำบายคักสำบายแน่ นอนอย่างเดียว นอนอยู่ตั้งแต่ออกบ้านพุ่นน่ะ นอนนี่ก็นอน ขนาดใกล้ๆนั่นก็นอน ข่อยก็จะมาเงือดแถว นอนได้คราวหนึ่ง แต่ว่า แชทมานั่นนู่นนี่เล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็นอนอีก เราเกิดปีนอนเรานอนอย่างเดียว
ใช่อยากรู้ชัดเร็วเหมือนกัน
สมาชิกการเดินทางแล้วนะคะ
เสียไหม
นอนคักนอนแหน่อีหลีพี่น้องเอ้ยอืม แล้วบ่ละบ่รู้บ่ย้อนมีแต่นอนสิฮอดแล้วจ้า ตื่นได้แล้วค่ะหัวหน้า
นอนในนาเต็ม
ยังก่อน
นอนในนาเต็ม
โอ้คันว่านอนหน้าบ่เต็มติ
บ่
นอนหน้าเต็มปะนะมันคันว่านอนหน้าบ่เต็ม <laughs> บ่เชื่อค่ะ
นอนในนาเต็ม
นอนนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ หม้องนอนเพิ่น นอนดีแน่จะบ่ดีส่ำนี้
ถ่ายใหม่ถ่ายไกลๆเนี่ย แจ๊คกี้มาถ่ายมาเมื่อกี้ เออยืนครับไปถ่ายยังมัน
น้องข่อยนอน
เออ นั่นล่ะ
เฮ็ดอยู่หลับอีกแล้วค่ะ
ยืนกันไว้
พี่วิทย์มีมาลัยบ่มื้อนี้
ฮะ
บ่มีแม่นบ่
บ่ น้องบ่ได้ส่งยอดชีวิตเลย
เอาบ่ หมายถึงนำผมน่ะบ่มีล่ะผมจั่งถามนำพี่วิทย์บ่มีแม่นบ่
จ้าบ่มี
เออผมบ่มี
สรุปฟ้าว
ฟ้าว <laughs> มื้อนี้ค่าตัวก็บ่ได้เดะมาช่วยเพิ่น
ค่าตัวก็บ่ได้พี่น้องมื้อนี้มาฟ้าว มาซอยเพิ่นเพิ่นก็สิไปซอยเฮากัน
น้องก็บ่ได้นอนแล้ว
ได้บอก
น้องบ่ได้นอนแล้ว
ข้างหลังนั่นคือเสื้อผ้าชุดร้องเพลงเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นตลาดนัดคลองถมนะคะ
เฮ้ย
ชุดร้องเพลงเพิ่นเด้อน่ะพี่น้อง
รุ่นนี้ต้องห่างห่างเอ็มควอเทียสุดตัว
หาหยังก่อคือ
เอ็มควอเทีย
คือหยังเอ็มควอเทียคือหยัง
เอาห่างห่างหรูเนาะ
ข้อยรู้จักแต่แมคโครกับโลตัส
เอ็มโพเรียมก็ได้
กับไทยวัสดุ กับโรบินสัน เนี่ย
เดี๋ยว
แอมโพเทียมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาส้วมมาใส่แล้วเนี่ย
โอ้ยผมจักแต่แอมโมเนีย ฮะ
เดี๋ยวจะเอาส้วมมาใส่บนรถตู้เลยนะ
อ๋อ
จะได้ครบ
หัวหน้าสิเอาของน้ำขึ้นมานำติ เสียห้องน้ำบ่ล่ะเฮ็ดบ่ได้ดอก
บ่ เฮ็ดบ่ได้ดอก คันน้อย
แต่ตู้เย็นน่ะสิได้อยู่เนาะ ตู้เย็นไว้แช่ผลไม้เย็นๆเด้ นอนแล้วก็เล่นอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เล่นโทรศัพท์แบตก็เบิดแล้วก็ไปชาร์จ ตื่นแล้วก็มาเล่นคือเก่านะคะ วิธีหัวหน้าข้อยนี่ละเบื้องหลังพี่น้องเบิ่ง ถึงแล้วอยู่ไสบุ
ดีบ่
ยายตรงว่าขี่ตรงไปแล้วสิตำเลย จะตัวหมู่ข่อยว่าได้ยายตรงเอ้ย ยายตรงเลยนี่พี่น้องเป็นผู้บอกทางเพราะว่า โทรหายายตรง
ตามใจละ
ตำใส่แบบ
ท่านครพันปาเขาตำไข่แล้วเขาเลี้ยวซ้ายแล้วแม่นบ่
แมน
มาดิ เขาจะเขาจะไปตำยังอีกมั้งเลย
ตามสะพานเลยแบบตรงไปอ่ะ
ตามสะพาน
ตรงสะพานเลี้ยวซ้ายบ่
นี่มันขามสะพาน
จักสันละพี่น้อง
นี่ไงสตูดิโออ่ะ
เออ นี่แหละ ใช่ไหม
ใช่นี่ไง เอ็มเค
นี่ไงเป็นมงคล
เอ็ม เค โค้กบะ <laughs>
จอดใสเราวันนี้
เขาซ้อมเต้นตึมๆอยู่หันล่ะว่าซั่น
พูด
แม่นอีหลีนั่นล่ะสตูดิโออีหลี
อยู่ข้างในคุณ
เขาสิจอดรถไสล่ะบัดนี้
พี่นิ้วพี่นิ้วต้องย่างไปถามเพื่อน
พี่นิว
ยังไม่ทำ
ว่าจอดไส
ถึงแล้วนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะสตูดิโอนะคะ แล้วเจอกันคืนนี้ที่
อันนี้บ่น่าสิแม่นครับ มันสิเป็นริมคลองแม่พี่พี่
แม่นมันมันอยู่ฝั่งนั้นไงนะที่ว่ามันเหมือนมีโดมอยู่ตรงข้างหลังเนี่ย
มันต้องเลี้ยวเข้าไปจังซี่บ่
มันต้องเลี้ยวเข้าไปข้างในสิ
โอ้บ้านนี้ขายของแนวกินหมดบ้านเออนั่นนี่เพิ่นบอกทางอยู่นั่น พี่นิวกำลังลงไปถามพี่น้อง
แล้วมันอ้อม
ค่ะ
เขาถึงทำถนนเพื่อมาคลอง
แต่ยังไงก็สิฮอดแล้วล่ะนี่ โอ้ยพี่นิวตัวเล็กมากเลย ตอนลงไป
แล้วตอนขึ้นมา
อืม นี่นะครับ
ตามมิซูเลยจ้ะ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
พี่นิวตัวเล็กมากเลยเมื่อกี้เนี่ยเดินไปถาม
ทำไมล่ะ
เดินไปอยู่ใกล้ยายนั้นยิ่งตัวเล็ก
แจ๊คกี้
<laughs>
อย่าแกงแรงลูก
ถึงแล้วนะคะ จะมากินน้ำตรงนี้
ไปโลดไปได้
นะคะ มงคลสตูดิโอ เปิดโอ้นี่สูตรซอยพอดี
คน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 
คนไหม
เอา
คนทับไปโลด
ขวามา
วางห่าง
เอารถไม่เงโนขึ้นมาจอดอยู่นี่บัดนี้
ยกไหน
นกน้อยหัวไรพ่อนนั่นดิ
เอ๊ะ
นั่นนี่เมืองเกิ่งอยู่นั่น
อ๋อ
อยู่ซานแดงนะ
ซีเมนค่ะ
ไม่เป็นผู้สูง
อืมค่ะ นี่นะคะ ริมคลองแบบเลิศเรอ
perfect มาก
เลิศเรอเปิดเสือที่สุดเลย มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยวุ้ย เอาพอเปิด โอ้ย
เราเราต้องจอดนี่หรอ
หรือเขาเจ๊งแล้ว
นั่นเลย
แล้วก็ต้องเลี้ยวเข้าไปดูสิ
อยากคืนเท่าไหร่จะเว้นแน่เด้อ
ที่จริงจอดต่อท้ายนี้ก็ได้นะพี่ดอน
ฮะ
คือทุ่มหนึ่ง
จะ
ถอยมาจอดตอน
ให้มันเป็นกลุ่มปิดเลยไหมเพราะว่า
เข้าเดินทาง
เพราะว่าเออเขาเดินทางสิ
ข้าแต่เขาเกิดจะว่าอะไรจะหาโมงแต่สันกูเปิดหาโมงครึ่งบอก
กลุ่มกลุ่มเปิดจะขาโมงครึ่งสาย
ถึงแล้ว
จอดแม่งเลยคอกวัว
ถึงงานแล้วนะคะ
เอาของลงไปถอยออกมาจาก
นู่นนู่นนู่นข้างหน้า
จอดข้างใน
ซ้อมเต้น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
จอดข้างหน้าข้างหน้า
มันจะออกยาก
นี่ไงถาม
ต้องอยากออก
นี่ ถึงแล้ว
ถามมึงว่ามันจะออกเนี่ย
มันสิออกงานเอาของลง
งบมาจอดเอาของลงจอดนู่นดีกว่า
เอาเขาจะให้พักเขาไม่ออก
มันจะเป็นสองชั้นนี่แหละ
แต่ของเราก็ไม่มีอะไรเยอะนี่
อาสำหรับพี่น้องถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ